นี่น้องแจ็คจะเอาข้าวให้น้องแมวกินเหรอลูก
ครับ
โอ้โหแมว มีสองตัวนะคะ คนนี้ชื่อตัวนี้ชื่อ นิซะนิซะเฮ้ยนิซะ นิซะกับลอฟเฟอร์ เฮ้ยลอฟเฟอร์เฮ้ยนิซะปึ๊ดปึ๊ด เอ๊ะนี่นะคะนี่กำลังจะทำอาหารฝรั่ง นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็คือคัมปยูนนี่ก็นี่ นะคะ แล้วก็จะใส่กัน โอเค
Ja, vi kan ha i det här.
เอาห่อห่อก่อนเนาะ นี่ค่ะ อาหารฝรั่งไม่ยากไม่ไม่เหมือนอาหารไทยเนาะนี่นะคะ วันนี้ค่ะ นี่ค่ะผักกระถินวันนี้นะคะ ซื้อมาค่ะ ก็ยี่สิบเก้าโคนเนาะอันนี้ซื้อที่อีก้าอีก้าอันนี้ยี่สิบเจ็ดโคนค่ะ ส่วนอันนี้นี่นะคะ นี่นี่นี่ยี่สิบเก้าค่ะ โอ้ยอยู่เมืองไทยเราเนาะปลูกไว้นะพี่น้องเมืองไทยเอ้ยเอามาขายค่ะ ส่วนพริกนี่ก็ยี่สิบเก้าโคนค่ะพริกยี่สิบเก้าโคน พริกไทยนี่กินแล้วแซ่บอร่อยสะใจค่ะยี่สิบเก้าโคนเหมือนกันนะคะสตอนะคะสตอค่ะสี่สิบเก้าโคนนะคะ ดูที่ค่ะ ทอดไข่ค่ะ วันนี้ทอดไข่เนาะ ทอดไข่ใส่กุ้ง เดี๋ยวกุ้งใส่เข้าไปก่อน อืมกุ้งสดๆแซ่บๆเดี๋ยวไว้ใส่อันนี้ด้วยนี่ นะคะ ใส่มะเขือเทศด้วยมะเขือเทศลูกเล็ก นี่ค่ะ ใส่มะเขือเทศลูกเล็ก จะได้อร่อยหอมกรอบอร่อยนะคะนี่ด้วย นี่หอมอร่อย ก็ทำกินเองค่ะ ด้วยซอสฝาเขียวนะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บประมาณเอาเลยค่ะ รสดีค่ะรสดี นิดนึงนี่ น้ำตาลค่ะ
คนให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเอาไปทอดค่ะ
เดี๋ยวใส่พริกด้วยนิดนึงนะคะ ใส่พริกด้วย จะได้มีรสชาติแซ่บ ทำเหมือนพิซซ่าเลยเนาะ เสร็จแล้วค่ะ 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 อุ้ยทอดไข่น่ากินมาก อุ้ยไหม้นิดนึงค่ะ ไหม้นิดนึง อุ้ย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 แต่ นี่ค่ะ มาตำน้ำพริกกันต่อเลยเนาะ ตำเข้ากันแล้วนะคะเราจะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บเนาะมันจะได้หอมอร่อย อืมแต่บี้บี้ก่อน บี้บี้บี้ก่อนนะคะน้ำตาลปี๊บ ใส่ประมาณได้เลยนะคะใส่เปรี้ยว แล้วก็ใส่น้ำพริกกะปิใส่กะปิค่ะกะปินี่ก็ใส่เลย กะปิตาตาช่างเนาะกินอร่อย ซื้อมาหลายกระปุกเลยนะนี่ ไม่เชื่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะเจี๊ยบแบบชอบกินน้ำพริกกะปิตาเนี้ย นะกะปิตาช่างเจี๊ยบซื้อกินประจำไม่ให้หมดไม่ให้ขาดบ้าน กินแทนปลาร้าก็ได้นี่เห็นไหมคะ ใหม่ๆนะคะไปนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะน้ำปลาค่ะน้ำปลาตาผู้หญิงจากผู้หญิงมาใส่ผู้ชาย อืมน้ำปลาเองเมื่อก่อนไม่กินนะมาอยู่สวีเดน ก็เลยกิน เพราะทุกคนเขากินได้ค่ะใส่ไม่เยอะนะนิดเดียวจุ๊บอืม มะนาวค่ะมะนาวค่ะ มือเลยมือเลย มะนาวสองลูกเลยเนาะ อืม น่ากินมากๆน้ำพริกกะปินี่เดี๋ยวใส่กุ้งด้วยค่ะ นี่ค่ะใส่กุ้งด้วยนะคะ อืม นี่ก็โขลกกันเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะเด้อ ตาจะเย็ดตับล้ออะไรล่ะเนี่ย
Jajamän, korv stroganoff.
อายุกันโพวะ ดู บินอันเนี่ย
Jajamän, kan jag göra. Mm.
อือหือ
Jättegott.
อาหารฝรั่ง
Mm.
เนาะ ไทยบีเอตอะโอ๊กแจ็คไหม
Ja.
อืม อาแจ็คเรามากินกันลูกแซ่บๆอืม เอาไว้ตรงนี้ อืม อือหือ วันนี้อาหารมันโคตรถึงใจเลยเนี่ย เปิดยัง
ใช่แล้วครับ
โอ้ นี่น้ำพริกกะปินะคะ อืม อืมอืม กว่า อืมกว่ากว่าอืม
อืม
อร่อยลูกนะ
อืม
น้องแมวเข้ามากวนหนูนะจ๊ะ
อืม
หนูใช่ปะ
อืม
อยู่ต่างประเทศเนาะ อยู่เป็นเย็นพอรอได้ แล้วก็มีความสุขแล้วจ้ะ อืม อืมอืมขอโทษลูกอืมกระเด็นไปอืม
อือฮึ
อือหือเผ็ดร้อน ได้ทุกอารมณ์ แจ็คเป็นเหมือนลูก
ฮะ
เป็นไหม
อะไรนะ ร้อนเหรอ
เผ็ดร้อน
อืม
ได้ทุกอารมณ์ <laughs> ใบไม้ หล่นไม่ไกลต้น
อ๋อ
อืม อืม อร่อย ยังไงนะคะ วันนี้เราก็กินให้เห็นแซ่บๆอร่อยๆแล้ว เราก็อยากให้พี่น้องเมืองไทยเนาะ อยู่ต่างประเทศ ก็ทำกินเองได้ประหยัดด้วย เนาะ เจ๊ก็อยากให้ทุกคนทำกินเอง อร่อยอร่อยทำไม่ยากค่ะ ลูกทำกินกับลูกชายทำกินกับสามี
อืม
นะคะ นี่ค่ะอร่อยค่ะ อืม อืม แซ่บค่ะ กลมเวลาพี่น้องมาเยอะแล้วรู้จักว่า
อืม
อยากให้มากินกัน เดี๋ยวจะกินต่อ ยังไงเจ๊บก็ กับลูกชายกับครอบครัวกับสามี สุดที่รัก
Mm. Puss puss.
อืม
Ja, jag med.
เราจะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจ๊บก็กับลูกกับจะกินต่อแต่แฟนเสร็จแล้ว นะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามคนที่อยู่ต่างแดนด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะ ช่วยติดตามเจี๊ยบสวีเดนกินเพลินด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะเดลิง
Mm. Hej då!
อ่าเจ๊ขอบคุณนะลิง
ขอบคุณครับ
อืมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Ja. Ja.
บ๊ายบายค่ะ